ผมคิดตั้งแต่วันแรกเลยว่าต้องเป็นอาชีพได้ เราค้นพบว่าตอนนี้ถ้าถ้าพูดถึงบล็อกเกอร์เนี่ยสิ่งที่มันจะทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่ามันต่างกันแน่ๆเลยอย่างแรกเลยคือ การที่เราทำ personal branding คุณจะทำได้คุณก็ต้อง outstanding นิดนึงอะ เราเริ่มจากการไปเป็นเด็กเสิร์ฟก่อนตอนเด็กๆเด็กเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นอ่าเล่นดนตรีกลางคืนในร้านอาหารเนี่ยครับแล้วก็ไปเป็น backstage งานอีเวนต์อะไรที่เป็นโอกาสเนี่ยผมลองทำหมด ตั้งแต่ช่วงประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกอะครับ ห้าหก ปีทำธุรกิจรัวๆเนี่ยเออเริ่มมีเงินเก็บเยอะเยอะในระดับที่เรา เราเคยอยากจะมี แต่เราเพิ่งมานึกได้ได้ตอนอายุสามสิบว่าเออแต่มันเราได้ใช้ชีวิตที่อยากใช้หรือยัง จริงๆแล้วเราไม่ได้อยากเป็นคนที่ มีเงินเยอะที่สุด คือผมไม่ได้ต้องการ รวยมาก แต่ต้องการว่าเออแบบไม่ลำบากเนี่ยครับ คนในครอบครัว คนที่เรารักไม่ลำบาก ตัวเราไม่ลำบาก แต่ได้ทำสิ่งที่อยากทำเราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยเราอยากเดินทาง ก็เลยกลายเป็นเกิดขึ้นมาเป็น gowentgo ขึ้นมา ก็คือเดินทางเลยนะครับ แล้วก็เป็นงานด้วย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้ว บล็อกเกอร์ในประเทศไทยเนี่ยที่ทำมีน้อยมากนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เป็นแบบอาชีพชัดเจนด้วยซ้ำนะตอนนั้น เมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้วครับ ผมก็เลยอ่ะ ลองศึกษาดูแล้วก็โอเค เราจะทำทั้ง YouTube ทำเป็นรายการด้วยทำเป็นบล็อกด้วยเขียนด้วย เราก็เลยเซตขึ้นมาว่า gowentgo จริงๆคอนเซ็ปต์มันคือทุกอย่างจะต้อง real คือเหมือนเราเดินทางไปจริงๆอย่างเงี้ยมันปิดจริงๆนะฝนตกจริงๆ ไปไม่ได้จริงๆ ตกรถจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันจริงหมด เรารู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันน่าจะเป็น อะไรที่คนสมัยใหม่เนี่ยอยากดู พอมันมาในยุคที่ทุกคนรู้แล้วว่ามันดีอ่ะ มันจะมีเรื่องของการแข่งขันที่สูง นึกออกใช่ไหมฮะแต่ว่าคุณจะทำได้คุณก็ต้อง outstanding นิดนึงอ่ะคือโดดเด่นทำให้ตัวเองเป็นมืออาชีพในงานนั้นจริงๆ มันชอบมีคนถามว่าเนี่ยได้คิดไหมว่าวันหนึ่งมันจะเป็นงานได้จริงๆหรืออะไรเงี้ย แต่ผมอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเลยคือผมคิดตั้งแต่วันแรกเลยว่าต้องเป็นอาชีพได้ เราค้นพบว่าตอนนี้ถ้าถ้าพูดถึงบล็อกเกอร์เนี่ยสิ่งที่มันจะทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่ามันต่างกันแน่ๆเลยอย่างแรกเลยคือ การที่เราทำ personal branding เพราะว่าตอนนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าบล็อกทุกบล็อกเนี่ยทุกอย่างถ่ายรูปมาเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ทุกคนแต่งรูปสวย เขียนเหมือนเหมือนกัน อย่าพยายามเป็นเหมือนใคร เช่น เอ้ยเราเห็นคนนี้ทำแบบนี้แล้วขายได้ แล้วพยายามเป็นแบบคนนั้นอย่างเงี้ยครับ เพราะนั้นเราเราต้องรู้สึกว่าเราต้องรู้ว่าจุดแข็งเราคืออะไรแล้วดันตรงนั้น ผมคิดว่ามันเลยมีที่ยืนในตลาด มันจะ contrast มากนะครับ คือรายการดูโปกฮามากเลย แต่ว่าเราพยายามถ่ายภาพสวย พอมันมีสองอย่างเนี้ยมันเลยทำให้หนึ่งคือคนที่เสพอะไรที่มันรู้สึกว่าสวยๆเนี่ยเขาก็ยังได้ดู บางคนที่เสพอะไรที่มันบันเทิงเขาก็ยังได้ดูเมื่อมันจับมารวมกันเนี่ย แล้วเรายังสามารถ balance มันได้ดีเนี่ยผมก็เลยมองว่าอันนี้มันน่าจะเป็นจุดเด่นแล้วก็จุดแข็งของเรา ก็ต้องบอกว่าธุรกิจนี้มันไม่ใช่หมายความว่าลงทุนปุ๊บได้เลยอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของการลงเงิน มันเป็นเรื่องของการลงทุนเวลาในการสร้างฐานฐานผู้ชมฐาน audience ของเราเงี้ยครับแล้วก็ ประมาณครึ่งปีเนี่ยเริ่มมีงาน เข้ามา โควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยเราได้รับผลกระทบจะบอกว่าเยอะก็เยอะจะบอกว่าเอาอยู่ไหมก็ ก็เอาอยู่กระทบแน่นอนเพราะว่าเราไปถ่ายไม่ได้ทั้งต่างประเทศและในประเทศแน่นอนงานหลายๆคนก็มีทั้งยกเลิกทั้งเลื่อนเลื่อนไม่มีกำหนดผมโชคดีแล้วกันอ่ะผมโชคดี เพราะว่านี่เป็นปีแรกๆเลยครับที่ ที่ผมบริหารการเงินไว้เป๊ะมากมีทั้งเงินเงินสำรองทำธุรกิจก็เลยเพิ่งมารู้ว่ามันสำคัญจริงๆในวันที่มันวิกฤตเกิดขึ้นส่วนรายการอย่างเงี้ยก็โชคดีอีกที่เราถ่ายไว้เยอะมีไว้ออนได้ประมาณสองเดือนอย่างน้อยตอนนี้เราก็จะได้เริ่มมีเวลาได้คิดเพราะว่าผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยที่เขา เขาอาจจะไม่เคยคิดเรื่องวิกฤตในชีวิตเลยก็ได้ พอวันนี้มันเจออย่างนี้ขึ้นอ่ะบางคนอยู่บ้านเนี่ย พอเขาคิดว่าเอออาชีพที่เขาทำอยู่พอมันเจออย่างนี้ปุ๊บรายได้มันหายเลยเนี่ย ผมเชื่อว่ามีหลายคนอ่ะที่คิดว่าต้องทำอย่างอื่นเพิ่ม และใช้ช่วงเวลาที่มันทำอะไรไม่ได้เนี่ย ศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ ซึ่งมันก็ไม่แน่ว่าไอ้ความรู้ใหม่เนี่ยอาจจะ ทำเงินได้มากกว่า งานเดิมที่เคยทำก็ได้เราก็ต้องใช้เวลาให้มันมีประโยชน์ที่สุดนะครับเพื่อที่จะทำให้เรา เหตุการณ์นี้มันผ่านไปให้เราเป็นคนหนึ่งที่พร้อมมากกว่าเดิม ผมมองความสำเร็จเป็นเหมือนมันไม่ใช่การวิ่งแข่งอะครับมันไม่มีที่หนึ่ง สอง สามความสำเร็จมันเป็นเรื่องของการวิ่งมาราธอนไปให้ถึงเส้นชัยอะคนปรบมือให้ทุกคน คนที่เขาประสบความสำเร็จได้คือหนึ่งเขารับมือกับความผิดหวังได้ดี เพราะว่าการที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยบางทีมันต้องลองทำอะไร พอสมควรบางทีเรารู้สึกว่าอะไรมันน่าสนใจแล้วมันน่าทำแล้วคำนวณดูแล้วว่าเฮ้ยมันสิ่งที่เสียเนี่ยมันเสียได้อะ คุณไม่ลองอะ ที่ผมคิดว่าสำคัญคือผมชอบวางเป้าหมายชัดๆมากกว่า มากกว่าการการทำไปเรื่อยๆแล้วเอ้ยไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย คือผมชอบการวางให้ชัดก่อนว่าอยากไปไหน พออยากไปไหนเสร็จแล้ว how to ในการไปล่ะแล้วการจะทำเรื่องนั้นได้คุณต้องรู้เรื่องอะไรบ้างคุณก็ไปเรียนเรื่องนั้นให้หมด แล้วทำมันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเออมันมันน่าจะไปถึงได้ได้เร็วกว่าการ ปล่อยไปเรื่อยๆ